องค์ละเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นนะครับที่มาปลุกเสกให้วัดนางสาวในสมัยนั้น
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำเหรียญหล่อพระพุทธชินราชของหลวงพ่อแก้ววัดนางสาว จังหวัดสมุทรสาครมาฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้สร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2464 เป็นเนื้อทองผสมนะครับจะออกเหลืองอมเขียว เมื่อปีพ.ศ. 2464 เนี่ยหลวงพ่อแก้วนะมีความประสงค์ที่จะหล่อพระประธานหลวงพ่อดำนะครับ เพื่อที่จะประดิษฐานไว้ที่วิหาร หลังปัจจุบันนี้นะครับ ในคราวนั้นนะครับหลวงพ่อแก้วก็ได้ หล่อพระขึ้นมาอีก3พิมพ์นะครับ คือหนึ่งเป็นพิมพ์ พระปิตามหาอุดนะครับแล้วก็2คือพิมพ์พระพุทธชินราช3ก็คือพิมพ์สมาธิหรือว่าพิมพ์ปกโพนะครับ โดยใช้ฉนวนโลหะ เดียวกันกับที่หล่อ หลวงพ่อดำนะครับ ในสมัยนั้นนะครับวัดนางสาวเนี่ย ขึ้นอยู่กับมณฑลนครชัยศรีนะครับจึงทำให้เกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสก ในวันนั้นเนี่ย จะเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง มากเลยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลย พระของเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสก ในสมัยนั้นเนี่ย แต่ละ องค์นะครับแต่ละท่านเนี่ย องค์เป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่น หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาเป็นประธานพิธีไฟส่งนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หลวงพ่อถาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อห้อยวัดหอมเกล็ดหลวงพ่ออาจวัดดอนไก่ดี อาจารย์พา วัดละขังนะครับ ที่มาร่วมปลุกเสก แต่ละองค์นะครับมี ที่ท่านได้สร้างพระเอาไว้นะครับ องค์ละเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นนะครับที่มาปลุกเสกให้วัดนางสาวในสมัยนั้น ปลุกเสกที่พระอุโบสถ มหาอุด ของวัดนางสาวนะครับซึ่งโบสถ์มหาอุดเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่น้อยนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ที่แล้วนะครับในเมืองไทย อย่างเช่นองค์ที่ผม นำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธชินราช พระเป็นร้อยปีนะครับ พระจะแห้ง นะครับพระจะแห้งมากๆ ผิวพรรณเนี่ยบ่งบอกถึงอายุนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆดู อย่างเช่นนะครับ พระเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดู ตามพื้นเลยครับหรือว่าจุดที่ ไม่ได้มีการสัมผัสนะครับ สนิมของพระเนี่ย จะออกเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับเนี่ย สีน้ำตาลไหม้ เห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลไหม้เลย นะครับให้เพื่อนๆมาดูรายละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับพิมพ์ ดูการแกะพิมพ์นะครับใช้เครื่องมือโบราณแกะนะครับ การแกะพิมพ์ แล้วก็ดูผิวนะครับ จุดแบบนี้ จุดที่ลึกๆนะครับ แล้วก็จุดที่ยังไม่โดนสัมผัสเนี่ย จะออกสีน้ำตาลไหม้นะครับ เนี่ยจะออกสีน้ำตาลไหม้ แต่จุดที่โดนสัมผัสเนี่ยจะออกเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ จะไล่ สีมาเป็นน้ำตาลไหม้แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เหลืองอ่อนๆมาจนถึงอย่างนี้นะครับ เป็นสีออกเหลืองอมเขียวนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต เส้นซุ้มนะครับ จะลึกอ่อนช้อยเห็นไหมครับเนี่ยจะลึกมีความลึก เห็นไหมครับ พระจะลึกมากนะครับพระผิวจะตึงนะครับเนี่ยดูจะผิวจะตึง ผิวจะตึงตามแบบฉบับของพระหล่อนะครับแล้วก็จะมีเส้นกำหนดพิมพ์ นะครับเนี่ยคือเส้นกำหนดพิมพ์ แต่ถ้าองค์ไหนแต่งชิดเกินไปนะครับเส้นนี้ก็จะหมดไปเหมือนกันนะครับ แต่งกินเข้าไปแล้วตรงนี้จะต่ำเห็นไหมครับเนี่ย จะเห็น เนี่ยครับเนี่ยจะต่ำเลยนะครับเนี่ย เส้นซุ้มนี้ก็จะแตกติดซุ้มเลย เห็นไหมครับ ดูบัวนะครับการแกะบัว ลึกมากนะครับ การแกะบัวนี่ลึกมาก การวางมือเห็นไหมครับ จะวางมือแบบมารวิชัย ดูเส้นสังกตินะครับเนี่ย แกะเป็นองค์พระนะครับแล้วก็จะมาแกะเส้นสังกติอีกทีหนึ่งจะเป็นเหลี่ยม นะครับหนาเลยนะครับทับอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับแขนนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ทอดอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตามผิวนะ ว่าผิวลักษณะเป็นแบบไหนนะครับการหล่อโบราณ จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดนะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเพื่อให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจในการศึกษาและก็สะสมพระ รุ่นนี้นะครับองค์ที่ผมนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับเนี่ย พิมพ์นี้จะมีเส้นซุ้มเห็นไหมครับ เส้นซุ้มหรือว่าเส้นกำหนดพิมพ์ นะครับ จุดตรงนี้นะครับ เส้นซุ้มจะเส้นสูง เส้นใหญ่กว่าตรงนี้จะจุดต่ำกว่าเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ดูตามพื้นนะครับพื้นเนี่ย จุดที่ไม่ได้โดนสัมผัสนะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้เลยนะครับ แล้วก็จะไล่มาเป็นสีน้ำตาล จนออกสีเหลืองแบบนี้นะครับอย่างนี้ เหลืองอมเขียวนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดู ดูเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มฝั่งนี้นะครับจะอ่อนช้อยนะครับ เส้นซุ้มก็จะมาติดกับเส้นกำหนดพิมพ์ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้จะลึกนะครับ จะลึก หูฝั่งนี้จะติดกับเส้นซุ้ม นะครับให้เพื่อนสังเกตนะครับหูจะติดกับเส้นซุ้ม ส่วนตรงนี้จะเป็นเส้นตรงๆเลย ใบหน้านะครับ จะกลมนะครับฝั่งนี้จะกลมแต่ตรงนี้จะออกเป็นเหลี่ยมๆนิดหนึ่ง จะไม่กลมแบบรูปไข่นะครับ จะกลมคล้ายๆเป็นตัวดี นะครับจำง่ายๆนะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้น เกจจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แขน นะครับตรงนี้จะเป็นหักเป็นเหลี่ยมนิดหนึ่ง ทอดมาตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นวางใบมานวิชัย ดูการวางแข้งนะครับหรือว่าวางเท้าเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ตามซอกนี้ก็จะลึกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต ตรงนี้จะมีเส้นสังคตินะครับ แผ่นใหญ่ๆเลย แกะเป็นเหลี่ยมให้เราเห็นชัดเจนนะครับ แกะเป็นเหลี่ยมให้เห็นชัดเจนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมที่จะลึกนะครับ ลักษณะตรงนี้เหมือนฟองเต้าหู้นะครับ เป็นฟองแบบนี้เป็นขรุขระแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นการหล่อโบราณจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือรอยตกแบบ นะครับ ดูธรรมชาติของผิวพระนะ แล้วก็ดูบัวที่นั่ง นะครับจะแกะลักษณะแบบนี้ ช่างแกะได้ลึกมากนะครับ แกะได้ลึกมาก ธรรมชาตินะครับอย่าลืมเพราะว่าพระเนี่ยเป็นร้อยปี ผิวองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเก็บรักษาได้ดีมากๆนะครับ บางองค์เนี่ยถ้าเราเอามาคล้องคอแล้วหรือว่าจับบ่อยๆเนี่ย สีแบบนี้ก็จะจืดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ตามซอกก็จะเป็นสีแบบนี้จะเป็นสีน้ำตาลไหม นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ว่า ผิวการหล่อพระหรือว่าธรรมชาติของการหล่อเนี่ย จะเป็นลักษณะไหนนะครับ นะครับให้เพื่อนๆดูผิวให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยจุดที่ต่ำๆเนี่ย จะเป็นน้ำตาลไหม้เลยนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยเป็นน้ำตาลสีแบบนี้ แล้วก็มาออกเหลืองอมเขียวแบบนี้เห็นไหมครับ ดูธรรมชาตินะครับนี่จะมีหมัดไฟ เห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลย จะมีทั่วองค์พระเลยนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับ ในจุดที่ผมบอกจุดนี้จะต่ำเห็นไหมครับ แล้วก็มีหมัดไฟด้วยหมัดไฟนี้ไม่แน่นอนนะครับอยู่ไม่เป็นที่นะครับ จะอยู่ทั่วๆไปแล้วแต่จะมากจะน้อยนะครับแต่องค์นี้ถือว่าโชคดี มีมากให้เราเห็นนะครับ เจอพระรอนะครับเจอผิวธรรมชาติแบบนี้เจอหมัดไฟแบบนี้นะครับสบายใจได้ ดูสีเห็นไหมครับ ความลึกของพระ นะครับจะมีรอยย่นเห็นไหมครับรอโบราณ จะมีรอยย่น นะครับรอยย่นของพระแบบนี้นะครับแล้วก็รอยตกแบบแบบนี้ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ รอยแบบนี้ พระจะลึกนะครับ สีของพระนี่สุดยอดเลยนะครับแห้งแห้งมากๆ ถือว่าพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ถูกต้องเลย ผิวดีมากนะครับ เอาไว้ดูเป็นองค์ครูได้เลยนะครับว่าพระหล่อ ประมาณปีพ.ศ. 2460 กว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พระองค์เป็นแผงเป็นล้านๆก็จะมีสีแบบนี้นะครับอย่างหลวงพ่อเงิน ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูหลัง นะครับด้านหลังเนี่ย ย่นเป็นหนังช้างเลยนะครับเนี่ย รอยย่น ดูคาบขี้เบ้านะครับ หรือว่าหมัดไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีการแต่งตะไบ ให้เพื่อนๆ จำรอยตะไบนะครับ การแต่งตะไบจะเป็นลักษณะแบบนี้ ธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้ถือว่าธรรมชาติดีมากๆ เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำตาลไหม้เลยจุดตับไม่โดนสัมผัส แล้วก็ไล่มาเรื่อยเป็นน้ำตาล แดงๆเหลืองๆแล้วก็ออกเหลืองอมเขียวแบบนี้ เอาไว้ให้เพื่อนๆดูวิธีการรอได้เลยนะครับ พิมพ์ถูกธรรมชาติได้นะครับ ธรรมชาติความเก่ารอยตะไบ ดูตะไบข้างนะครับ ตะไบข้างจะเบอหยาบๆแบบนี้นะครับ ผมจะไปช้าๆนะครับใครมีก็ขึ้นออกมาเทียบเลยนะครับ ระฆังหลังค้อนยุคแรกๆก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อจะออกเข้มแบบนี้ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่าได้ทบทวนนะครับ เพื่อนๆท่านใด ยังไม่เป็นก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ครับจะมี คราบขี้เบ้าอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือด้านหัวนะครับ ตะไบจะแต่งแบบนี้นะครับไปในทิศทาง เดียวกัน อันนี้คือด้านล่างนะครับรอยตะไบด้านล่าง ให้เพื่อนๆค่อยๆดูไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆดูค่อยๆไล่นะครับ ไล่พิมพ์ให้ถูกนะครับพอพิมพ์ถูกเนื้อถูกธรรมชาติได้นะครับ รอยการเก็บตะไบ ลักษณะแบบนี้ก็ผ่านนะครับ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกฝนนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญ แล้วเราค่อยพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ